โอ้มีลูกด้วยสามสี่ลูกเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ P' WUT story นะครับวันนี้มาชมสวนหน่อยครับ ฟักลูกยาวมากเลย งามด้วย เดินดูรอบๆสวย นะ มีสองลูกนะ ฟักสองฟักสามฟัก ใหญ่มาก ใหญ่ยาวด้วย ผักริมรั้วนะครับ ข้างบนก็มี นี่ก็มี ให้ดูไปเรื่อยนะขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาโดยตลอดครับ วันนี้มาที่เดิม แต่คนละวัดคนละที่มาดูกล้วยยักษ์ สวนผัก มหัศจรรย์ นี่ก็ใช่เพิ่งออกดอกเต็มเลยเนี่ย ให้ดูบริเวณรอบ รอบๆนะครับ มีทุกอย่างในสวน มีผักมีมะนาว กล้วย มะพร้าว กล้วยยักษ์ยาว นี่ก็เรียกกล้วยยักษ์ครับ มือเสือป่ะ ท่านใดทราบตอบด้วยนะครับ สูงเกียดหลังคาเลย <coughs> นี่กล้วยน้ำว้า สวนเกษตรผสมผสานนะครับ กล้วย สวนป่าอนุรักษ์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ให้ชมบรรยากาศตอนสายๆหน่อยครับเนี่ยวันนี้ เมื่อวานฝนตกน้ำท่วมนะครับ เนี่ย หญ้าเริ่มสูงแล้ว คนสวน รอคนสวนมาตัดอีกที อันนี้คือมะนาว มะนาว มะม่วง มะม่วง ต้นนิดเดียวออกลูกแล้ว นั่นคนเลี้ยงไก่ นั่งกินกาแฟ โอ้โห นี่ลูกใหญ่มากเลย อันนี้ลูกใหญ่มากเลย ต้นนิดเดียวมะนาว อันนี้ปลามะม่วง ปีแรกโอ้โหดกมากเลยเนี่ย ให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับเนี่ยต้นมะม่วง มีอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าต้นนะ เส้นทาง ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ คือ คือเราจะไม่หยุดลงนะครับ ก็คือจะลงไปเรื่อยๆครับ เราตอบรับคนส่วนมากนะครับ คือชอบก็ตามนะครับ ไปที่ต้นฟักเหมือนเดิม ลูกเยอะมาก งามมาก นี่ก็มี นี่ ลูกยาวยาวมากเลย คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับตามต่อคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามมาโดยตลอดครับ P' WUT story นะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ